ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาแก้ไขปัญหากันอยู่ค่ะ
คือว่าเราอะค่ะกำลังจะเอาเหรียญนี้ออกจากแก้ว แต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ยกแก้วน้ำขึ้น แล้วมือก็จะต้องไม่เปียกน้ำด้วยค่ะ สามารถจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่วางอยู่บนโต๊ะ ทั้งตะเกียบหนึ่งข้าง เทียนไข
อืม
ไม้ขีดไฟ กระดาษทิชชู่ แล้วก็แก้วเปล่าอะค่ะ
เจนว่าจะใช้ตะเกียบอันเนี้ยเขี่ยเหรียญขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่ามันจะเขี่ยขึ้นมาไม่ได้ค่ะ เจนก็เลยจะลองใช้ไม้ขีดไฟแล้วก็เทียนไขดูค่ะ แต่เอ๊ะแล้วมันจะทำยังไงอะคะคุณลุง
อ่าลุงพอจะนึกออกเคยได้ยินคำว่ากาลักน้ำไหม
เคยได้ยินค่ะ แต่เอ๊ะเราไม่มีสายยางแล้วก็หลอดนี่คะ หรือว่าเราจะใช้กระดาษทิชชู่แทนคะ
ถ้าเจนอยากรู้เนี่ยพี่ว่าเรามาลองทำการทดลองกันดีกว่าไหม
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องนำกระดาษทิชชู่มาม้วนตามแนวยาวให้เป็นเหมือนกับท่อ แล้วก็เอาปลายข้างหนึ่งจุ่มลงไปในแก้วที่มีน้ำ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็พาดไปยังแก้วเปล่า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็จะเห็นว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยจะค่อยๆดูดน้ำจากแก้วนี้มาสู่แก้วนี้ แล้วปลายด้านนี้เนี่ยมันจะมีน้ำหยดลงมา ทีนี้แก้วเปล่าของเราก็จะมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น ส่วนแก้วที่มีเหรียญอยู่นั้นปริมาณน้ำก็จะค่อยๆลดลง ทีนี้เราก็สามารถที่จะหยิบเหรียญขึ้นมาได้ โดยที่มือเราก็ไม่เปียกน้ำอีกด้วย
โหกระดาษทิชชู่เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนท่อส่งน้ำเลยนะคะ
จ้ะก็เพราะว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยมีส่วนประกอบของเส้นใยหลายชั้นที่วางซ้อนตัวกันอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่ระหว่างเส้นใยของกระดาษกับตัวเส้นใยสามารถที่จะดูดซับน้ำได้ดี ยิ่งกระดาษทิชชู่เนี่ยมีเส้นใยมากและก็หนาแน่นมากติดกันมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะสามารถดูดซับน้ำได้มากขึ้นเท่านั้นจ้ะ
เด็กๆสังเกตดูไหมไอ้แก้วที่มันมีเหรียญอยู่เนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงกว่าแก้วที่ไม่มีเหรียญแต่ถ้าลุงทำระดับแก้วที่เท่ากันอย่างนี้ล่ะหนูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
น้ำมันก็จะไม่ไหลจากแก้วหนึ่งไปอีกแก้วหนึ่งไงคะ
แต่เดาว่าแก้วที่มีเหรียญอยู่มันยังสามารถที่จะถ่ายเทน้ำไปยังอีกแก้วหนึ่งได้
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าระดับน้ำทั้งสองแก้วมันเท่ากันแล้วเนี่ยน้ำจึงจะหยุดถ่ายเทค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าระดับน้ำแม้แก้ววางเท่ากันแต่ระดับน้ำของแก้วหนึ่งมันสูงกว่าอีกแก้วหนึ่งนั่นคือตัวสำคัญคือระดับน้ำมันจะมีแรงดันที่มากยิ่งมีความแตกต่างระหว่างระดับน้ำแก้วหนึ่งกับอีกแก้วหนึ่งมากเนี่ยแรงดันมันจะดันทำให้ระดับน้ำพยายามถ่ายเทระดับน้ำมาอยู่อีกแก้วหนึ่งให้มันมาเท่ากันเมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับน้ำเท่ากันมันก็จะหยุดถ่ายเทอยู่ที่ระดับน้ำเป็นหลัก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เวลาเราจะถ่ายน้ำออกจากตู้ปลาเราก็ไม่ต้องยกตู้ปลามาเทให้หนักเลยใช่ไหมคะ
ใช่คราวนี้ลุงจะถามอะไรต่ออีกหน่อยถ้าใส่สีลงไปในน้ำหนูคิดว่าน้ำที่มาแก้วใบนี้เนี่ยมันจะมีสีหรือเปล่า
มีสีแดงค่ะ ใช่ไหมคะพี่ดาว
พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เราลองมาหาคำตอบกันดูดีกว่าไหม
ดีค่ะ
เออไปทดลองดูนะ